ตือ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 เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คนขับรถมองเลยครับผมไม่เคยเห็นสไปเดอร์แมนเลยครับผมผมแค่ยืมรถคุณเป็นฉากเท่ๆผมไม่ได้หรือไงเนี่ยเอาดูดูตามันมอง เธอสวยเธอใสฉันจึงได้มองโอ้ยมองเลยมองไข่หำสไปเดอร์แมนปะเนี่ย <laughs> วันนี้ก็อยู่เอาแล้วผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้เกม GTA V กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับสไปเดอร์แมนในชุดใหม่ของสไปเดอร์แมนนะผมโคตรสวยนะครับผมบอกไว้เลยมันก็เป็นชุดเกราะไอรอนแมนเลยว่าชุดนี้ชุดนี้น่าจะอยู่ในแบบ เคยเห็นในเกม พี เอส สี่ นะครับผมเกมสไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับผม ว่าเอามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้ผมก็จะเอาสไปเดอร์แมนนะครับผมมาเวียดกับไอแรดนั่นคือไอไรโน่นะผมเฮ้ยชื่อมันใช่ไรโน่ปะวะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม
A few moments later.
มาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหเสียงอย่างแรง มาแล้วโอ้โหชุดโคตรเท่ว่ะชุดนี้สวยจัดนะ เฮ้ยเลิกอาละวาดบ้านเมืองดูดิโอ้โหมันอาละวาดบ้านเมือง ในฐานะของฮีโร่มึงต้องเจอกูไหนวะ ไรโน่มึงอยู่ไหน โอ้โหอาละวาดบ้านเมืองใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โหทำครั้งเดียวกูตก map เลยเฮ้ยมึงจะโหดเกินไปเปล่าไรโน่ เฮ้ย กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยนะ มึงเปิดก่อนแบบนี้มันไม่สวยเลยนะครับเปิดก่อนแบบนี้รู้สึกมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ นี่กูสไปเดอร์แมนนะเฮ้ย ไหนไหนมาดิ พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนเอามันไปไหนหรอวะฮึบ เลิกอาละวาดได้แล้วมึงอะ ไหนวะโอ้อาละวาดใหญ่ อาละวาด ใหญ่ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบั๊กอีกแล้วปะเนี่ยท่าอะไรของมึงเนี่ยโอ้ โอ้กลางปีกบินโอ้กูไม่ใช่ผีเสื้อนะเฮ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้เฮ้ย มันทำไมโหดจังวะเฮ้ย เอารถไปกิน เอารถไปกิน เลิกอาละวาด เฮ้ยเอากูต่อยผิด <laughs> กูต่อยผิดได้ไงเนี่ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยมันทำไมโหดจังเดี๋ยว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  ปึ๊บ เอ้ย เฮ้ย มาดิอืม โอ้ยใหญ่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 ยิงใหญ่ด่วนยิงใหญ่ นี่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 แล้วก็ นี่ ลูกเตะบาทาสักลูกไหมครับ อุ้ยโอ้โหโอ้โหทำเป็นอุ้ย โอ้โหท่านี้อีกแหละอัดปากกระป๋องอัดปากกระป๋องโอ้โห โคตรเจ็บโคตรเจ็บฮึบ กูหลบได้กูหลบได้ มึงจะ อุ้ยโอ้ทำไมมันโหดจังวะไรโน่แม่งมาที่โล่งๆแบบนี้แหละกูชอบ ตามมาดิ ตามมาดิเลิกอาละวาดบ้านเมืองได้แล้วฮีโร่ปรากฏตัวแล้วนะเฮ้ย ไหนวะ มันไม่ตามวะ นี่มึงฉลาดเกินไปแล้วนะ มึงจะฉลาดเกินไปแล้วนะ มึงจะฉลาดเกินไปแล้วนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันจะโกรธป่ะเหมือนมันจะโกรธป่ะ เหมือนมันจะโกรธเหมือนมันจะโกรธอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยขอโทษครับ อุ๊ยทำไมมันโหดจังอ่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โหโหดเกินไปว่ะ นี่มึงสุดยอดซูเปอร์ป่ะเนี่ย โอ้ยวิ่งชนอย่างเดียวโอ้โห เฮ้ย อืม โอ้ครับยอมรับเลยว่าโหดจริงว่ะไรโน่ สมแล้ว ที่มึงเป็นอุ้ยโอ้โหดูหมัดโอ้เลือดผมเอ้ย เอ้ยเฮ้ย แพ้ไม่ได้นะเฮ้ยกูสไปเดอร์แมน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ หยุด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 อยู่กับที่ กูขอเพนก่อนขั้นแรกอึ๊บโอ้โหเลือดผมทำไมน้อยจังวะ เฮ้ย อืออือยิงใหญ่ไปก่อนยิงใหญ่ไปก่อนขัดขวางไปหนึ่งดอกอุ้ย นี่ยิงใหญ่ไป ยิงใหญ่ไปยิงใหญ่ไปโอ้โห นี่โอ้โห มันโหดเกินนี่มึงไม่ให้เกียรติสไปเดอร์แมนเลยนะเฮ้ย ไอ้เหี้ยโหดสัตว์รัสเซีย โหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอ้โห จะให้ทำไงไงบอกก่อน มึงจะให้กูทำไงกูขอพักเลือดก่อนได้ปะเนี่ย โอ้โหตำรวจมันไปในหมดไม่มาช่วยกูเลย โอ้ไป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  มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ กระโดดมาดิ เฮ้ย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  เอาลูกถังขยะฟาดหน้าเอาไม่โดน ถังขยะฟาดหน้าไม่โดน ถังขยะอุ้ยโอ้ มันเดาทางผมถูกได้ไงหึ เดาทางผมถูกได้ไงถามก่อนนี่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 แล้วก็ อึ๊บอุ้ยโอ้โดนจับอีกแล้วโอ้เลือดจะหมดแล้วสามสิบเก้า สามสิบเก้าเท่านั้นเอง โอ้โหกูว่ากูอาจมีสิทธิ์แพ้นะเนี่ย เฮ้ย มันโหดจังวะ เฮ้ยมันโหดเกินไป โหดจริงอ่ะ อุ้ย อุ้ย อ๋อเหลือยี่สิบเก้า เฮ้ยกูไม่เคยแพ้ใครมาก่อน กูอุ้ยโอ้โหเฮ้ยแพ้ได้นะเนี่ย เฮ้ย แพ้ได้ผมแพ้ได้ผมแพ้ได้ ขอที่เป็นเจไฟฟ้าเลยแล้วกัน อุ้ยโอ้โหแพ้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไรโน่มันทำไมโหดจังวะ โอ้โห เจ็ดเข้ มันเอาเรื่องเกิน งั้นก็เอาแล้วผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครที่ชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยผมเดี๋ยวผมกลับมาแก้แค้นแน่ เดี๋ยวเจอกันไอ้ไรโน่กูกลับมาแก้แค้นแน่นอนแต่ต้องไปอัปเกรดมานิดนึงแหละ